Team match, let's go.
Reloading! First point for the red team! Cover me!
โอ้
เฮ้ยกดผิดโอ้โห
Enemy down!
โชคดีน้องโอ้โห เล่นเสร็จแล้วก็ไปเลย
Reloading! Cover me!
<laughs> เวลาใน stream อะ
Reloading! Expired!
โอ้โห
Cover me!
ยิงไม่โดนเลย มืออย่างแข็ง
Reloading!
ตึงหนา
Nice shot!
อุ้ยเฮียโดนกูได้ไงวะเนี่ย
โปโปโป
Dead!
โห114
Cover me!
เพื่อ คุณดาว15ดวงด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
Reloading!
เพื่อ
Cover me! Reloading! Cover me! Enemy down!
โอ้ยเหี้ยเกาะบิน
Reloading! Cover me! Reloading!
อุ้ยมาว่ะ
Cover me!
ติดบั๊กติดบั๊ก
Reloading!
เหี้ยเกือบปิว
มีคนส่งในห้องยังเลยพี่
พี่ตินกับพี่เฟียนมายัง
มาแล้วพี่มาแล้วถามแล้ว
Dead!
โอ้ยยิงหัวตัวไปละ
Cover me!
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงโดนกูอีก
เฮ้ยหนูก็ตาย แล้วไวไฟเข้าแล้วเกมค้างงงเกม
เกาะบินเลย อ๋อตัวนี้
แป๊บนึงนะ
อ๋อ
พิมพ์ถามพี่เฟียสอยู่ เฟียสถามว่ามีใครบ้าง
อุ้ยเหี้ย
Reloading! Cover me! Clear!
เกาะหาย
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
เดี๋ยวจะ
Target down!
เอ อ
Cover me!
แต่ประจักษ์ขอขอบคุณดาวหนึ่งของเรื่องของพี่พีรพลด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่พีรพลขอผมลืมไอ้นี่ให้พี่ในหูฟัง
Reloading! Cover me!
อุ๊ย อุ๊ย ยังไงก็ไม่รอด
Reloading!
โอ้ยไอ้เชี่ย
Cover me!
ตัวนี้ใจเย็นตัวนี้
Expired!
ไอ้เหี้ยกูยังงงกับปุ่มกูอยู่เลยเนี่ย
พี่เปลี่ยนนิ้วเหรอเปลี่ยนนิ้วเลยนะ
เออเปลี่ยนมาพีฝั่งซ้ายอ่ะ
Reloading! Cover me!
อ๋อ
โอ้
Reloading!
เฮ้ยมึงยิงทะลุอ่ะ ถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักก่อน
Cover me!
ฝึกพีคอยู่ช่วงนี้
Reloading!
Dead!
โอ้โหเหี้ยลงไปหมด
Cover me!
คืนนี้ไปกระโดดยิงสไลด์หนอนกันต่อดีกว่า อ๋อ แรงอะเหรอ
Reloading!
เพื่อ
ไงดีวันนี้เล่นห้องซ้อมครับ
Killed!
อุ้ยเหี้ยหัว หายเลย
Cover me!
เลขมายังอ่ะพี่พันธุ์ เฮ้ย115
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน ผมต้องนำ2-1ให้ได้จำได้วันนั้นเล่นกับพี่ไม้1-1เพื่อ
เฮ้ย เหี้ยเกาะกูแดงแป๊ดอีกแล้วไอ้สัส
เฮ้ย hack map hack map โอ้โห hack map
แมปแฮกแมป
พี่ติน
ว่า
มาแล้ววะ
Clear!
อุ้ย
นี่ไงหัวแดน
เด้งกับใครบ้างเนี่ย
มีพี่เฟียสผมพี่ไม้ แล้วก็พี่ ตาย
Nice shot!
เฮ้ยโดนขาล้วน
Reloading! Cover me!
เอ้า ชีวิตนี้ไม่คิดจะตายเลยเหรอพี่ไม้
ๆกูตายไป13ตัวแล้วนะ
Reloading! Cover me!
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยกดปืนผิด
อ่านจริง ขอบคุณนะ20ดวงด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยเวอร์ไป
ชุดเดียวชุดเดียว
ไม่ได้ต้องมีเล่นต่อ
เฮ้ยแล้ว
แล้วก็วอร์มแล้วก็วอร์ม
ตาหน้าตาหน้า
เพื่อไม่เปิดจุดที่โกง
กูลืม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 ชักแม็กอยู่
Clear!
ถ้ามึงใส่กิฟต์ซูมไวมาวะ กูสังเกต
ใช่
The blue team doesn't have a lot of time left.
ผมเล่นคลิปตรงด้วย แล้วแต่บางที ส่วนใหญ่ก็เล่นคลิปตรงเลย
Killed!
ไอ้เหี้ยโดนหัวกูอีกแล้ว
Reloading!
อุ้ย
ไม่มีหมวกเหรอ
ใครแพ้ไม่มี
เคย
มา
เฮ้ยส่งเลขห้องให้ด้วยดิ
ยังไม่มาพี่ยังไม่มา
อ้าวเหรอ
ได้ต่อ
นานยังวะ ต่อด้วย
เข้ามาเดี๋ยวค่อยออก
มา
หลังคอหรืออะไรพี่ผมให้พี่เลือกเลยเพราะว่าตอนนี้ผมจะเอาจริงละ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอานี้แหละเพลินดีวอร์ม
พี่ติน มาผมเอาจริงนะผมใส่กิฟตรงละ เมื่อไหร่ที่ผมใส่กิฟตรงคือมาคือหัวพี่จะอยู่ไม่สุขแน่นอน
ใหญ่แล้ว
I need a weapon.
หัวพี่แตก
Team match, let's go.
เลยอะ
Cover me!
ไม่เปิดจุดครับไม่เปิดจุด
เปิดแล้วครับ เฮ้ย
First point for the red
เฮ้ย
เหี้ยเกือบแดน
team!
พี่ใช้กิฟแหละแดงเหรอ
สามเหลี่ยมเก่า
เนี่ย
Reloading!
เออ
เฮีย ของจริงเกินไปแล้ว
ยิงสะกดยิงสะกด
Target down!
โอ้